ต้นนี้นะคะนี่ฟื้นฟูแล้วค่ะคุณผู้ชมดูสิคะนี่ค่ะใช้ขวดพลาสติกแค่ขวดเดียวนะคะกลับมาเขียวงามเหมือนเดิมแล้วค่ะนี่ใบใหญ่ใบเขียวนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะมีคุณผู้ชมท่านไหนบ้างไหมคะที่ปลูกมะเขือนะคะลงกระถางแล้วไม่เจริญงอกงามแคละแกลนไม่เขียวงามไม่ติดดอกไม่ออกผลกันบ้างไหมคะหรือสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแล้วเป็นปีละต้นเริ่มที่จะโทรมๆแล้วไม่มีดอกไม่ติดผลนะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาฟื้นฟูต้นเก่าต้นเดิมนี้แหละค่ะให้กลับมามีดอกติดผลดกอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับวิธีป้องกันกำจัดหนอนแมลงต่างๆนะคะแมลงหวี่ขาวที่รบกวนต้นมะเขือของเราด้วยวิธีง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะมีน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ ขวดพลาสติกหนึ่งขวดค่ะ มีกระเทียมหนึ่งกำมือแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ที่ฉีดพ่นนะคะอุปกรณ์ในการบดการตำกระเทียมค่ะจะเป็นครกหรือว่าเครื่องปั่นก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำขั้นตอนแรกสำหรับการฟื้นฟูต้นมะเขือกันก่อนเลยค่ะคือใช้ขวดพลาสติกแค่หนึ่งขวดนี่นะคะสามารถฟื้นฟูต้นมะเขือให้กลับมาเขียวงามได้เหมือนเดิมเลยค่ะต้นโทรมๆนะคะไปทำเลยนะคะวิธีนี้ทดลองมาแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามาตัดขวดก่อนนะคะคือตัดก้นออกนะคะแล้วก็กะระยะก็ประมาณนี้เดี๋ยวทำตามคลิปเลยนะคะโดยการใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกร คมๆนิดนึงนะคะระวังมือนิดนึงนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วคุณผู้ชมแบบนี้ ก็ใช้กรรไกรค่ะตัดเป็นปากฉลามนะคะ เพื่อเป็นที่ระบายอากาศค่ะ ตามความยาวของขวดนะคะจะเป็นสามหรือว่าสี่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาเราฝังลงไปในดินนะคะ ให้ทางแหลมนะคะเนี่ยปลายแหลมอยู่ด้านบนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีฟื้นฟูต้นมะเขือกันเลยค่ะ มะเขือกระถางนี้นะคะ คุณผู้ชมต้นนี้นะคะ เริ่มที่จะโทรมมากๆเลยนะคะ ทั้งหนอนแมลงค่ะ แต่ว่ายังให้ดอกให้ผลอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เขาไม่มีดอกไม่มีผลแล้วนะคะ ใบก็เริ่มเล็กลงค่ะ เรามาฟื้นฟูด้วยวิธีนี้กันเลยค่ะ กิ่งออกไปเลยค่ะ เป็นการทำสาวใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนใบไหนนะคะ ด้านนี้ไม่สวยนะคะ ตัดเลยค่ะ ไม่ต้องตัดออกหมดนะคะ ให้เหลือประมาณนี้ ใต้กระถางนะคะ ทำให้สะอาดเลยนะคะ ดูว่ามีแมลงไหมนะคะ มีมดไหมกำจัดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าจะเป็นสาเหตุการเกิดเพลี้ย ทำให้ใบหยิกใบงอแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทำวิธีนี้เลยค่ะ ขุดลงไปนะคะ ให้ใกล้ๆรากเลยนะคะ เป็นการแก้วิธีนี้นะคะ เป็นการแก้ปัญหาดินแข็งดินแน่นนะคะ ดินไม่ร่วนไม่ซุยค่ะ เป็นทางลัดค่ะ คุณผู้ชมเห็นรากเขาไหมคะ วิธีนี้นะคะ เหมือนเป็นการให้ออกซิเจนนะคะ เขาก็จะได้หายใจสะดวกนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูได้เร็วค่ะ การให้ปุ๋ยเราสามารถให้ทางนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนำขวดมหัศจรรย์ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ทางแหลมนะคะ เอาไว้ด้านบนนะคะ ฝังลงไปเลยจ้ะ แล้วก็กลบด้วยดินเลยค่ะ ปกตินะคะ วิธีนี้ทำทุกเดือนนะคะ คุณผู้ชมขยับขวดไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเป็นการพรวนดินไปในตัวนะคะ เป็นโพรงอากาศนะคะ แบบนี้ เขาจะฟื้นตัวเร็วมากๆนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ปิดไว้ลักษณะแบบนี้ไม่ให้น้ำเข้าไปถึงรากเร็วนะคะ อาจจะเกิดโรครากเน่าได้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเป็นการฟื้นฟูค่ะ ต่อไปเรามาบำรุงนะคะกำจัดเชื้อราป้องกันต่างๆนะคะ ฟื้นฟูดินค่ะ เร่งการเจริญเติบโตให้เขาแตกยอดไปเร็ว ด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะ หลังจากเราทำฟื้นฟูนะคะ ขวดมหัศจรรย์ไปแล้วนะคะ ต้องมาบำรุงด้วยสูตรนี้ค่ะ ปรับสภาพเขานะคะ ให้เขาโตเร็วแข็งแรงแตกยอดแตกใบเร็วกำจัดเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะคะ ที่อยู่ในดินเนาะกับลำต้นเก่าๆของเขาด้วยวิธีนี้เลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำหนึ่งลิตรค่ะ น้ำนี่คุณผู้ชมควรที่จะเป็นน้ำบ่อน้ำคลองน้ำบาดาลนะคะ จะเป็นเร็วมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมีสิ่งชีวิตนะคะ อยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าไม่สะดวกใช้น้ำประปาได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะ แต่คุณผู้ชมควรที่จะนำน้ำประปานะคะเอ่อทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก สองสาม วันค่ะ เพื่อกำจัดคลอรีนนะคะ ออกไปก่อนเนาะเขาจะได้เป็นนะ ถ้าทำเลยนี่บางทีเป็นยากมากเลยนะคะ บางทีไม่แดงเลยนะคะ คุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมชอบเข้ามาสอบถามนะคะ ว่าโอ๊ยทำไมทำแล้ว เป็นเดือนแล้วไม่แดงเลยนะคะ น้ำนี่ก็มีผลค่ะ นอกจากน้ำแล้วนะคะ ส่วนอาหารที่เราจะเอ่อให้กับจุลินทรีย์นะคะ เขาถึงจะแดงนี่ก็คือมีอะไรบ้างนะคะ จะมีไข่หนึ่งฟองค่ะ มีน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตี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 เหมือนเจียวไข่เลยนะคะ คุณผู้ชมหลังจากนั้นก็น้ำใส่หนึ่งช้อนต่อหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเขาก็จะเริ่มแดงนะคะ แต่ถ้าในน้ำที่เรานำมาใช้เป็นเร็วนะคะ ประมาณเจ็ดวันก็เป็นแล้วค่ะ ก็แดงแล้วเนาะที่สำคัญทุกวันนะคะ ต้องไปเปิดฝาเขย่าขวดทุกวันนะคะ แล้วก็ผึ่งแดดต่อไปค่ะ เรานำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ประโยชน์สารพัดเลยนะคะ ปรับสภาพดินเร่งการเจริญเติบโตเร่งใบเขียวเร่งดอกเร่งผลกำจัดเชื้อราต่างๆในดินแล้วก็ทางใบค่ะ ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ ใช้ในนาข้าวได้ด้วยอีกต่างหากทำให้ต้นกล้าต้นข้าวของเรานะคะ เจริญงอกงามดีมีน้ำหนักดีนะคะ มีรวงเยอะด้วยอันนี้แหละนะคะตราการใช้นะคะสำหรับการบำรุงพืชผักต่างๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะมะเขือนะคะ ใช้ได้กับพืชผักเกือบทุกชนิดเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลนะคะ ไม้ไม้ประดับได้หมดเลยค่ะยี่สิบลิตรต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะหนึ่งร้อยมลค่ะ ในบัวรดน้ำนะคะสิบลิตรเราก็ใช้ครึ่งหนึ่งเนาะนี่ค่ะก็ประมาณห้าสิบค่ะ เทลงไปเลยเขย่าขวดก่อนทุกครั้งนะคะที่จะใช้ กลิ่นเขาจะแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมห้าสิบมลค่ะเทลงไปเลยจ้ะ คนให้เข้ากันกับน้ำก่อนที่จะนำไปราดรดทางดินหรือว่าทางใบนะคะ ที่เราฟื้นฟูเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็ให้ปุ๋ยทางนี้ได้เลยค่ะ หรือจะให้แบบนี้ก็ได้นะคะ กำจัดเชื้อราหนอนแมลงต่างๆนะคะเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในดินนะคะให้เขาซึมลงไปค่ะ ปรับสภาพดินให้ร่วนซุยนะคะ ให้ดินดีขึ้นนะคะ พืชผักของเราก็จะได้โตเร็วเขียวงามแตกยอดแตกแตกใบดีนะคะ แล้วรดทางใบได้ไหมคะแม่จิมได้ค่ะ คุณผู้ชมก็รดทางใบได้เลยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่เราบำรุงฟื้นฟูเรียบร้อย เราต้องป้องกันกำจัดหนอนแมลงต่างๆ แมลงหวี่ขาวนะคะ ที่ทำให้ใบหยิกใบงอใบเหลืองใบหดแบบนี้นะคะ วิธีนี้กันเลยค่ะ อ๋อก่อนที่เราจะไปทำน้ำยากำจัดแมลงนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืม เอานี่ปิดไว้นะคะ ช่วงนี้ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ใช้อันนี้ปิดไว้ด้วยนะคะ ป้องกันน้ำเข้าไปถึงรากเขาเร็วค่ะ อาจจะทำให้เกิดโรครากเน่าได้นะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนหรือว่าฤดูอื่นๆ คุณผู้ชมสามารถเอาออกได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เคลื่อนย้ายขวดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกเดือนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยากำจัดแมลงกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับกำจัดแมลงหนอนต่างๆนะคะ ไล่เพี้ยนะคะ แมลงหวี่ขาวด้วยสูตรง่ายๆนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรค่ะ กระเทียมหนึ่งกำมือนะคะ เอ่อ น้ำยาล้างจานยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ที่ฉีดพ่นนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องบดหรือว่าครกสำหรับตำสำหรับบดค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า สำหรับกระเทียมนะคุณผู้ชมจะแกะหรือว่าไม่แกะก็ได้ นี่แม่จิ๋มจะไม่แกะเนาะทำแบบง่ายๆนะคะ เทลงไปเลยแล้วก็ตำเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอบุบๆค่ะ หลังจากนั้นก็ ตัก ลงแช่ในน้ำเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณหนึ่งวันหรือหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็มากรองเอาน้ำนะคะ ใช้ฉีดพ่นได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า กลิ่นเขาจะแรงมากๆเลยนะคะ มีผลต่อพวกหนอนแมลงต่างๆเลยค่ะ อ่ะตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูสำเร็จเลย อันนี้แม่จิ๋มใส่ฟอกกี้แล้วสีเขาจะออกเข้มนิดนึงนะคะ ส่วนอัตราการใช้นะคะ คุณผู้ชมก็ใช้น้ำหนึ่งลิตรค่ะ ต่อน้ำที่เราหมักไว้นี่นะคะ น้ำกระเทียมเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยมลนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็เติมด้วยน้ำยาล้างจานนะคะหนึ่งช้อนแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะนำไปฉีดทางใบได้เลยค่ะ นี่แม่จิ๋มทำไว้แล้วเรียบร้อยเห็นฟองๆนะคะ ไปกำจัดแมลงกันเลยจ้า สูตรนี้สามารถใช้ได้บ่อยๆนะคะ ทุกๆสองวันหรือสามวันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็ฉีดพ่นเลยนะคะ ให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากที่เราฟื้นฟูแล้วนะไปได้เลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถฉีดพ่นได้บ่อยๆนะคะ อาทิตย์ละสามครั้งได้เลยค่ะ ถ้าเป็นมากนะคะ ถ้าเป็นน้อยก็ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ เราก็จะได้มะเขือต้นใหม่นะคะ เขียวงามเจริญงอกงามดี ติดดอกออกผลดก ให้เราได้เก็บกินไปเรื่อยๆตลอดแบบนี้เลยค่ะ ให้เขามีอากาศหายใจนะคะ ต้นเขาก็จะเขียวงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ หลังจากที่ฟื้นฟูค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ ใบเขียวงามมากๆเลยนะคะ แมลง หนอนไม่ค่อยมารบกวนแล้วค่ะ สูตรนี้เราต้องใช้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ใช่สารเคมีค่ะ คุณผู้ชมต้องขยันนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นถ้าต้นเขาเริ่มเจริญงอกงามดีให้ผลผลิตเราแบบนี้เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมอยากจะถอดขวด ที่เราทำไว้ออกก็ทำได้นะคะ อันนี้คือถอดออกไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนู้นเราก็ยังใช้อยู่นะคะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กับพืชผักของคุณผู้ชมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลได้ทั้งนั้นเลยค่ะ มะนาวมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทดลองแล้วเห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะ คลิปย้อนหลังเข้าไปดูได้เลยค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามอะไรนะคะ คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ